ถามก่อนเลยว่าปลูกอ้อยมานานหรือยัง
ปลูกมาแปดปีแล้วค่ะ
แปดปี ปลูกมาแปดปีแล้วยังไม่ได้รื้อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็กะว่าจะรื้อแต่นี้มันก็แล้งแปลงใกล้ๆเราก็รื้อไปหมดแล้ว เพราะ
อืม
สี่ห้าปีเขาก็รื้อกันแล้วแต่นี้เราก็มีโอกาสได้รู้จักกับสารปรับสภาพดินที่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ผู้แนะนำก็แนะนำบอกว่าให้ลองมาฉีดตอดูก่อนนะ รอฝน แต่นี้เราก็พอฉีดแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้น
อือฮึ
เราก็รอมาเรื่อยๆ จริงๆแล้วก็อยากจะรื้อค่ะ
ค่ะ
มันผ่านมาตั้งเจ็ดเดือนเนี่ย อ้อยเราก็ไม่น่าจะดีขนาดนี้
ค่ะ
แต่นี้คือที่เราภูมิใจก็คือมันมีหน่อที่อวบอ้วนขึ้นมา
อืม
แล้วก็มันก็จะแน่นคือหน่อเขาก็จะแบบปกติถ้าถ้าเป็นใส่ปุ๋ยเคมีปกตินะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีตายส่วนหนึ่ง แต่อันนี้มันจะไม่ตายเลยค่ะ
แต่เห็นบอกว่าบางพื้นที่ก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหม มีปัญหาอะไรบ้างอะคะ
มีค่ะ คือจะเป็นน้ำขังค่ะแปลงแปลงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
น้ำขังคือไม่เคยได้เลย ก็ประมาณเกือบสองไร่ค่ะ ที่ที่น้ำขัง แต่พอมาใช้สารปรับสภาพดินนี่
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันมันมาจากไหนอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ เราไปดูกันไหมคะ
แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือลักษณะของน้ำที่ท่วมขังนะคะ แต่ว่าตอนนี้แห้งไปแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะรู้สึกว่ามันก็ปกติมากเลย กอหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมี ก็คือตอนนี้ก็เริ่มมีต้นเล็กๆขึ้นมาบ้างแล้วแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยกอหนึ่งมันจะมีประมาณกี่ต้นคะพี่กำไรพร
ก็สิบขึ้นนะคะ
สิบขึ้น
แต่เมื่อก่อนนี้มันจะเหลืองแล้วก็มันจะไม่ได้ผลผลิตอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ
อือฮึ
มันก็ได้แค่นั้นแหละแต่นี้ตอนนี้คือหน่อหน่อเริ่มขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่ เพราะว่าข้างๆต้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าต้นเล็กๆกำลังจะขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเราคาดว่ามันจะเยอะกว่าสิบไหม
เยอะแน่ๆค่ะ
อืม เห็นอย่างนี้พอใจไหมคะ
โอ้พอใจมากค่ะ อย่างนี้ต้องส่งลูกเรียนมหาลัยได้แน่ๆค่ะ
อ๋อ ขนาดตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาแต่ว่ายังดีขนาดนี้เลยเนาะแต่ว่ากลางๆเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่คงได้เพิ่มอีกหลายหมื่นนะคะ
เนาะ เออ งี้ก็แสดงว่าปีนี้ไม่ตัดแล้ว
ไม่ละค่ะ
<laughs>
พี่เขาปรึกษาก็คือว่าเอ๊ะช่วงนี้มันแล้งมากนะครับช่วงนี้แล้งมากนะจะทำยังไงนะครับอ้อยเพิ่งตัดไปสภาพก็คือใช้เคมีมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับใช้ปุ๋ยเคมีมาตลอดดินเสียแล้วนะครับนะผลผลิตก็เริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับผลผลิตเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็เป็นปีที่แล้งนะครับเป็นปีที่แล้งด้วยนะครับพี่ก็ถามว่ามีอะไรจะใช้ไหม
อ่า
นะเราก็เลยแนะนำนะครับส่งสามตัวนี้มาให้เลย
ค่ะ
หลังจากที่ได้ใช้แล้วนะครับอะมิโนเนี่ยนะจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟู
ค่ะ
นะต้นพืชที่โทรมๆเนี่ยนะครับนะแปลงแปลงที่อยู่ข้างๆกันนี่ตายไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
นะครับ
รื้อทิ้งไปแล้ว
อ่ารื้อรื้อทิ้งเลย
ค่ะ
นะครับใบเหี่ยวห่อเลยนะครับหลังจากใช้อะมิโน นะมันก็จะช่วยฟื้นนะครับอะมิโนก็ก็เหมือนกับเป็นอ่าอ่าน้ำน้ำเกลือนะครับ
ค่ะ
นะพืชโทรมๆเนี่ยพอได้อะมิโนเข้าไปเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็ว
อืม ค่ะ
ส่วนซิลิก้าก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้ต้นพืช
ค่ะ
นะครับนะก็คือป้องกันในเรื่องของพวกอ่าพวกเพลี้ยพวกแมลงได้ด้วยนะครับพอเขาใช้ร่วมกันสามอย่างกลายเป็นว่าจากจากปีที่แปดที่จะรื้อทิ้งเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับไม่ต้องรื้อแล้วนะครับกลายเป็นเหมือนกับว่าสภาพเนี่ยตอนนี้เหมือนกับอ้อยตอหนึ่งตอสองเลย
ไม่ทิ้ง ใช่ เหมือนปลูกใหม่เลย
เหมือนปลูกใหม่
ค่ะ
นะครับก็ทำให้พี่เขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนั้น
นะ
ตอนแรกเลยยังให้คำปรึกษา ตอนแรกเรารู้สึกยังไง
ตอนแรกก็บอกแบบว่าก็จะฉีดไปงั้นๆแหละ เพราะว่ามันมองแล้วมันมันแรงมาก
อา ค่ะ
รอมาหกเดือนฝนก็ยังไม่ตก แต่นี้แต่เราก็มองอ้อยเราว่าเอามันก็ไม่ตาย แต่ของแปลงอื่นก็ตายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะพอเห็น พอต้นตอนเนี้ยเขียวต้นใหญ่กำลังจะแตกกอ เรารู้สึกแตกต่างจากเดิมเป็นยังไงบ้างคะ
มันภูมิใจมากๆ แล้วไม่ใช่เฉพาะเราที่ภูมิใจคนอื่นเขานั่งรถผ่านเขาก็จะ
เห็น
อืม
ไปเล่าให้เราฟังบอกว่าเอาใจคนขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ว่าเพราะว่าเราแบบคนแบบทำงานเกษตรไม่ค่อยเก่ง
อา
แต่นี้ใครมาเห็นก็ว่าเอ้าเหมือนอ้อยใหม่เลยอะไรเงี้
ค่ะ
ครับ
ยเราก็ยิ่งภูมิใจอยากบอกต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะ คุณเศรษฐกรคะ นอกจากคุณพี่กำไลพรจะเจอเรื่องปัญหาแล้งแล้ว
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยก็ยังเจอปัญหาน้ำท่วมขังอีกแต่ว่าต้นอ้อยเนี่ยก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้
ครับ
อย่างนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงอะคะ
ครับก็คือหลังจากที่เขาใช้สารปรับสภาพดินบานเย็นแล้วเนี่ยนะครับระบบรากของอ้อยเนี่ยจะดีมากนะครับนะก็ทำให้ต้นมันสมบูรณ์นะครับไม่เหลืองเลยนะครับสภาพเดิมเนี่ยเมื่อก่อนนี่เขาไม่ได้เลยในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ลุ่มๆเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ระบบรากดีหาอาหารเก่งนะครับไม่มีเหลืองเลยแต่กออีกต่างหาก
ค่ะ
ซึ่งผลออกมาเนี่ยดีมากๆนะครับ
อืม แล้วในเรื่องของอื่นๆรอบๆเรื่องศัตรูพืชแมลง แล้วก็โรคของอ้อยนี่เราช่วยด้วยไหมคะ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกอะมิโนซิลิก้า เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะครับต้นจะแกร่งแล้วก็
ค่ะ
เรื่องใบเรื่องทรงอะไรต่างๆเนี่ยของเขาจะดีมากนะครับเรื่องการแตกกอ
ค่ะ
ก็จะดีด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของรสชาติความหวานเปอร์เซ็นต์ของมันนี่จะเหมือนกับที่ปลูกแรกๆไหมคะ
ครับตัวนี้เนี่ยเมื่อเมื่ออ้อยสมบูรณ์นะครับเมื่ออ้อยสมบูรณ์เนี่ยนะครับทุกอย่างความหวานอะไรต่างๆก็จะดีขึ้น
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะครับ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นที่สำคัญก็คือลดลดต้นทุนในการผลิตนี่แหละ
ลดต้นทุน ค่ะ แล้วในเรื่องของ เอ่อ ขั้นตอนส่วนผสมอะค่ะ มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
ครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของสารปรับสภาพดินก่อน
ค่ะ
นะครั้งที่สองเนี่ยนะครับครั้งที่สอง จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีพวกโรคแมลงมารบกวนเนี่ยก็ต้องใช้นะครับก็ใช้ตัวอะมิโนซิลิก้าเสริมเข้าไป
ค่ะ
นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่ที่จำเป็นต้องใช้นะครับนะซึ่งใช้ไปในปริมาณน้อยมาก
ค่ะ อืม
นะครับนะหนึ่งหนึ่งซองต่อหนึ่งไร่นะถือว่าประหยัดมากๆนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เห็นบอกว่าจริงๆควรที่จะใช้สามรอบ
ครับ
ในรอบที่สามเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรอะคะ
ถ้าถ้าเป็นในรอบที่สามเนี่ยนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าสารเพิ่มผลผลิต ตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องของความหวานได้
อืม
นะครับนะเพิ่มความหวานเรื่อง การเติบโตเนี่ยนะครับนะของเขาเนี่ยจะต้องใช้ตัวสารเพิ่มผลผลผลิตอีกรอบหนึ่งจะดีมากๆนะครับเพิ่มความหวานได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรทางบ้านหน่อย
ก็อยากฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ ใครเจอภัยแล้งเหมือนเหมือนบ้านโนนลานนะคะ ก็อยากให้ ได้มีโอกาสได้ใช้สารปรับสภาพดินนี้ ตรงนี้ก็พอเรามาเห็นผลผลิตแล้วเราก็ภูมิใจบอกต่อกัน
ค่ะ คุณเกษตรกรบ้างค่ะ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
ครับ สภาพปัญหานะในแต่ละในแต่ละปีนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็ แล้งมากบางทีก็น้ำเยอะเกินนะครับแต่ของเราเนี่ยหลังจากที่ได้ใช้แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้นะครับนะก็คือสามารถทน
ค่ะ
ทนแล้งได้ดี
ค่ะ
นะน้ำแช่ก็ไม่เป็นไร
อืม
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันช่วยได้เกษตรกรได้เยอะเลย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือลดต้นทุน นะเพิ่มผลผลิตนะครับพี่เขาก็จะตัดได้จำนวนตันได้มากขึ้นอีก
ใช่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกษตรกรหลาย
นะครับ
ๆ ท่านหวังไว้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรามีการจัดระบบบริหารจัดการที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเจอภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมขังเนี่ย พืชผลผลิตของเรานะคะ ก็จะสามารถเจริญเติบโตกับปัญหาต่างๆที่เจอได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะคะ หาวิธีการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสมกับพืชที่เราปลูกนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกษตรกรแล้วก็คุณพี่กำไลพรมากๆเลยที่สละเวลามาให้สาระความรู้ของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
น่าดีใจแทนคุณพี่กำไลพรมากๆเลยนะคะ กับการปลูกอ้อยมาเป็นระยะเวลานานถึง แปด ปี ซึ่ง แปด ปีเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะคะ พอมีการจัดการที่ดีนะคะ จาก แปด ปีเนี่ยก็ยืนยันว่าน่าจะเพิ่มไปได้อีก สาม ปี รวมเป็น สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเกษตรกรที่มีระบบการดูแลจัดการที่ดีนะคะ มีการแก้ปัญหาอย่างตรงจุด ผลผลิตทางการเกษตรก็จะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยเลยค่ะ เกษตรกรท่านใดนะคะ มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถสอบถามมาที่รายการของเราได้นะคะ